ซูชินินจา ร้านซูชินินจาเน้นความอร่อยที่เข้าถึงง่าย ราคาเหมาะสม ตอบโจทย์ความต้องการของคนยุคใหม่ได้เป็นอย่างดี ให้บริการแบบ fast casual ลูกค้าสามารถเลือกซูชิด้วยตนเอง หรือหากสั่งเมนูข้าวหรือเมนูอื่นๆเพิ่มเติม จะมีพนักงานมาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะ ราคาซูชิเริ่มต้นเพียงชิ้นละ 10 บาท และยังมีอีกหลายเมนูที่น่าสนใจ เช่น ข้าวหมูทอดทงคัตสึ ข้าวหน้าปลาไหลญี่ปุ่น เป็นต้น ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 390,000 บาท สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับคือการวิเคราะห์ทำเลสถานที่ การออกแบบร้านให้ฟรี การสอนภาคทฤษฎีและปฏิบัติการเปิดร้าน ส่งเสริมด้านการตลาด การวางระบบบริหารจัดการภายในร้าน การพัฒนาเมนูใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มโอกาสให้กับผู้ลงทุนมีรายได้จากการลงทุนได้อย่างสูงสุด สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 090-994-4718
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ